New York Dolls ยุค เจ็ดสิบ ลายคลาสสิก original เลย แล้วเห็นพวกดาราศิลปินฮอลลีวูดเนี่ยนะครับ จะมักจะแบบใส่ลายนี้ใช่ไหมของวง New York Dolls เนี่ย แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นตัว repro ครับ อันนี้คือตัวยุคยุคตรงนั้นยุคยุคนั้นเลยอะดูดูป้าย
โอ้โหป้าย
small ป้าย sneaker ป้ายรองเท้าตัวนี้โฉมแรกๆ ก่อนที่จะเป็นป้ายสีกรมท่านะครับ มีหลังไหมนี่ ของแท้ หมอนคอที่เป็นยุคลึกๆนะครับเพื่อนๆสังเกตไหมพวกลองดูดิ คอเสื้อมันจะเป็นทรงอย่างเงี้ยรัดๆและที่สำคัญหมอนคอเสื้อ มันจะเป็นแบบเป็นแบบเรียกทีทีอ่ะนะแล้วก็แขนเสื้อจะเต๋อๆนะครับเสื้อเพื่อนๆใช่ปะเดี๋ยวขอดูอกก่อนนะอกนี่น่าจะประมาณสิบสิบหกสิบเจ็ดเลยนะเนี่ยแล้วก็จะยาวคือทรงเสื้อสมัยนั้นเพราะคนสมัยก่อนมันใส่แบบนี้เว้ยมันจะยืดได้เว้ยคนมันจะภาพจะยืดใส่ได้แบบ
อืม อืม
ค่อนข้างสบายมันจะรัดใส่รัดรูปไงสังเกตปะเคยเห็นคนอเมริกันแต่ก่อนใส่ในหนังพวกหนังเก่าๆใช่ไหมนี่แล้วก็สกรีนจมๆเลยนะผมให้ดูเนี่ยดูลายสกรีนพผมให้ดูนะส่วนใหญ่มันจะสกรีนแบบจมๆเนื้อผ้าเลยดูดิของแท้ดูง่ายนะคอเสื้อเป็นโดนัทเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ เขาเสื้อสวยมากเลยยุ้ย
ใช่มันเป็นรูปแบบเจ็ดเจ็ดแปดสองเนี่ยมันจะมีการเดินได้เรียกดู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 การเดินได้คนเรียบร้อยปะเรียบร้อยไหม
โหเรียบร้อยดูดีมากเล็กมาก
เล็กไหมเล็กนะแล้วก็นี่ได้ทิ้งมาอย่างนี้สวยงามสกรีนจมอันนี้คือของแท้ดูง่ายสบายตาไม่ต้องแบบไม่มีข้อสงสัยในตัวเสื้อเลยอ่ะคือไม่ไม่มีข้อสงสัยในตัวเสื้อเลยแม้แต่ตัวสกรีนนะครับจมลื่นปื๊ดอย่างเงี้ยสบายตาเคยขายเคยขายตัวละสองสามหมื่นนะแบบเนี้ย